เซตฮุกปากบนกลางเป๊ะเลย อืมวิ่งแล้วอ่า อืม อืม ครับสวัสดีครับ PONG KHAENKON FISHING ครับผม วันนี้จะมาหากับข้าวเอาไปทำปลานิลไปทำแกงส้มสักหน่อยครับผมหมายเดิมครับบ่อหลังบ้าน ไปขุดไส้เดือนก่อนครับไป ไส้เดือนก่อน โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย หน้านี้หาไส้เดือนได้ไม่ยาก นี่ หนึ่งตัว โอ้โหนี่นี่นี่ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ เบ้อเร่อเลยครับผม ได้สองตัว พอแล้ว ลงเบ็ดได้ ผมใช้ ตกสปิวเหมือนเดิม ไปชมกันเลยครับผม วิธีการเกี่ยวของผมก็จะเกี่ยวเข้าไปกับตัวเบ็ดเลยผมใช้เบ็ดเบอร์หกครับผม ไป เอาอาหารมาล่อหน่อยครับ มาเต็มเลยครับผม แต่ยังไม่ยอมกินไส้เดือน ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กมาตอดนะ ตัวเล็กตอดอีกแล้ว อือหือ ปลาเล็กกวนครับลองดู นั่นไง อ้าวปลาทอด อืม โอ้ เสียดายก็ปลาหลุด โอ้ยตัวใหญ่ด้วย เปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่ครับ อันนี้ใช้ของ ไม่มีแบรนด์เป็นของจีนครับจะใช้กามาคัตสึตัวเดิม ตวัดถึงไม่ติด ตัวนี้เบอร์ห้าเองด้วยนะครับ ที่แล้วที่ได้ดีๆก็เบอร์ห้านี่แหละครับ เสร็จแล้วไป กามาคัตสึ อืม อ๋อ อืม มาแล้วปลา แล้วครับผม โอ้โห โอ้ ปลาก้น ได้หนึ่งแต้มแล้วกับข้าวผม อืมออกแล้วออกแล้วออกแล้ว อืม โอ้ ใหญ่ อืมตัวไม่ใหญ่แรงดี โอ้ กำลังสวยเลย เหลือหลุมแล้วหลุมอยู่ตรงโน้น ตัวเล็กไม่ค่อยกวน ฝั่งนี้ปลาเล็กเยอะ อืมมาแล้ว อืม โอ้ตัวตัวเล็กตัวเล็ก พอได้ไหม โอ้แรงดีแรงดี ตื่นตื่นหมดแล้วครับเลย โอ้ นี่ครับ ไซส์เท่าเท่ากันเลยวันนี้ อือสวยงาม เซ็ตหุกปากบนกลางเป๊ะเลย พิธีเกี่ยวที่ได้ปลานิลตัวใหญ่เมื่อกี้นี้ เกี่ยวแบบนี้ครับ เหมือนที่ตามนักตกปลาหลายท่านเกี่ยวนี่แหละ แต่ทีแรกผมใช้เกี่ยวแบบใช้หลอดเท่า แนวยาวแนวของลำตัว ถ้าลองเกี่ยวแบบนี้ดู ก็กินดีนะ อืม อืม โอ้ โอ้ย ก่อนเลิก มาอีกหนึ่งแต้มครับ ปลานิล โอ้ตัวกำลังสวยเนื้อหวานเลยแบบนี้ คางเหลืองเลยครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม ห้าตัวแล้ว เกี่ยวแบบไฟไปไฟมาแบบนี้ดีครับ กลับดี จะทำให้ไส้เดือนเขา อยู่ได้นาน เหยื่อจะอยู่ได้นาน ดูย่นย่นน่ากินเนาะ ไปไปที่เดิมครับผม นู่นเลย อืม ที่เดิมหมายเด็ด เป็นช่องปลาเข้านี่ลงไปลงไปมีการต่อเลย ต่อเลยครับต่อเลยครับ ต่อค่อยๆต่อแล้วเดี๋ยวผมดูให้ดีๆนะ จมแล้วจมแล้ว อืมวิ่งแล้วอืม อืม อืมอืม จะมืดแล้วครับแต่กินดี ลงตอดเลยครับ เหยื่อไส้เดือน เหยื่อเด็ดของปลาหลายๆชนิดเลย อืม อืม ไซส์ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ โอ้ใหญ่ ใหญ่เลย อืมคางแดงเลย ตกสปิวครับ ลอกชิมาโนเซียนาครับผมเบอร์ สองพันห้า คัน ลูมิด เอ็กซ์ ที เอ็ม ครับผม ตัวนี้เวทญี่ปุ่นครับสิบยี่สิบ เวทญี่ปุ่นนี่เขาจะเหมือนกับ อ่าแปดสิบเจ็ดของไทยเราอะ เขาไม่คันญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยแข็ง อู้ยกไม่ไหว ตัวนี้เขาใช้ตัวช่วยครับ ใช้ตัวช่วยหน่อย โอ้โห นี่ ปลานิลไซส์โต ไม่คางแดงเลย ไปครับหนึ่งแต้มเก็บครับ ดูนี่สิครับนี่ ตัวที่หก ไปต่อครับ เมื่อเช้านั่งจะหลับครับผม เมื่อกี้นะช่วงนี้ก็ หกโมงแล้วนะครับ กินดีช่วงหกโมงเย็น นี่ครับมีที่อยู่แค่เนี้ย ไม่ถึงไร่ สามารถมีปลากินได้ตลอด ชีวิตเรา ลงไปตอนเลย ตอนแล้ว ตอนแล้วครับ เอาแล้ว ลากแล้ว โอ้โห ลงเป็นกินเลยครับช่วงเย็นนี่ ช่วงเย็นนี้ผมคิดว่าปลามันกลับเข้ามาอยู่ในบ่อ เพราะเราเลี้ยงอาหารในเนี้ยปลามันจะวนกลับมา กลับมานอนนะครับผม พรุ่งนี้ก็รอกินอาหาร ตกช่วงเย็นถึงได้กินดีมากๆโอ้นี่สวย อันนี้ตัวกลม พุงกลางเลยกินอาหารเข้าไปเยอะ อืมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อุ่นพุงแล้วครับ อืม อืมอีกเข้าทางเขาครับ หลุด นี่ครับผมวัดเบ็ดเขาเซตฮุกดีๆมันก็จะไม่หลุดแบบนี้ หย่อนแล้วก็ไม่หลุดแล้ว ครับตัวสุดท้ายครับ ว้าว โอ้โห ตัวนี้สวยครับ ตัวนี้ท้องเหลืองอย่างกับกระพงเลย นี่ขาวเลย อ่าจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม สำหรับอ่าตกสปิ๋วปลานิล บ่อหลังบ้าน ก็ประสบความสำเร็จครับผมได้มา เก้าแต้มครับผมปล่อยไปสอง นี่ครับ ถ้าท่านใดดูชอบก็ฝากอ่ากด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปครับ นี่อย่าไปทำปลาก่อนครับผม สวัสดีครับ